โต๊ะมันสูงนะรู้ว่าเราเตี้ยกันไม่รู้
หมวกทำให้สูงขึ้นนะเออ
เออช่วยชีวิตได้เยอะเลย
ช่วยเลย
ถูกหวยกันไหมคะ
เออมี
เอ
เออพี่ไฮ
ใครถูกบ้าง
อ
ได้เต็มเต็มเลยนะเลขอ่ะโอ้โห
พี่เจี๊ยบถูก ถูกตั้งเยอะเนี่ยเจี๊ยบทั้งหวยลาวหวยไทย
โอ้ยเก่งจังเลยอ่ะ
ใช่เก่ง
ฮะ ตามนั้นเลยค่ะ
สวัส
สวัสดีคร
สวัสดีค
ดีครัับ
บ
่ะ
ครับอ่าไก่วรายุทธมิลินทจินดานะครับ อ่าได้อ่ารับดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีสาขานิเทศศาสตร์ครับแล้วภูมิใจและดีใจเป็นอย่างยิ่งมากที่ทางมหาวิทยาลัยเห็นคุณค่าของพวกเราทุกคนเห็นคุณค่าของการทำงานคุณค่าของการเรียนจนเราได้รับดุษฎีบัณฑิตอันนี้แต่ยิ่งภูมิใจมากยิ่งขึ้นที่ท่านอธิการบอกวันนี้คือว่าเป็นคนแรก
อืม
ของมหาวิทยาลัยและของคณะ ที่ได้ ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์อันนี้ครับ
ใช่ ใช่
อันนี้ทำให้เราปลื้มและปริ่มว่าเฮ้ยท่านเล็งเห็นและท่านมองเห็นขนาดนี้เชียวเหรอเรามีคุณค่าขนาดนี้เชียวเหรอทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องพัฒนาตัวเองเราต้องดูแลตัวเองต้องสร้างผลงานให้ทุกเห็นว่าเขาให้รางวัลนี้เรากลับมาเราต้องทำให้ได้ ให้สิ่งที่ดีกับเราเนาะพี่อาร์มเราก็ต้องทำให้ดีที่สุดเท่าที่ชีวิตเราจะทำได้ค่ะเพื่อไม่ให้เสียกับสถาบัน
ใช่ อืมปรบมือค่ะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีนะคะไฮอภพรนครสวรรค์ค่ะ ก็จบเอ่อมหาบัณฑิตแล้วนะคะ ก็ทัศ อ่ารัฐประศาสนศาสตร์นะคะ สาขาที่จบนะคะ ก็แปดปีเก้าปีแล้วพี่ไก่คะ
อ๋อเหรอคะ
เก้าปีแล้วอ่าเรียนตรีเสร็จแล้วก็ต่อโท
ฮะ
หลายๆคนว่าจะจะต่อเอกเลยหรือเปล่า
ต่อสิคะเอาเลยการเรียนไม่มีที่สิ้นสุดพี่ไฮ
<laughs> ใช่ หลายคนบอกว่าอุ้ยอายุเยอะแล้วยังเรียนได้เหรอจริงๆอย่างที่พี่ไก่บอกอะนะคะว่าเอ่อไม่มีใครแก่เกินเรียนเนาะ
ใช่
คำนี้ยังใช้ได้กับทุกคนเสมอตอนแรกอะที่คุณยิ่งยงต้องต้องเอ่อกล่าวถึงคุณเตี้ยไอเตี้ยนิดหนึ่งนะคะคุณยิ่งยงยอดบัวงามไม่ใช่สามีดิฉันนะคะ
<laughs> ค่ะ
เป็นคนชักชวนเอ่อชักจูงให้มาเรียนที่เอ่อกรุงเทพธนบุรีนะคะพี่พี่ยงจบโทไปแล้วเรียบร้อยนะคะต้องขอบคุณมากๆเลยที่ทำให้ไฮได้ตัดสินใจมาเรียนที่เอ่อกรุงเทพธนบุรีแห่งนี้นะคะตอนแรกเรียนคิดว่านั่งเรียนกับเด็กๆ
อ๋อค่ะ ครับ ฮะ เออ
ก็เรามาดูอ๋อเราอยู่ในกลุ่มของเจ้าสัว เจ้าสัวก็คือคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้ว
ใช่
และมาเรียนต่อเพื่อ เพื่ออาวุธเอ่อต่อยอดแล้วก็
ต่อยอดเนอะ
connection ต่างๆเยอะแยะมากมายต้องขอบคุณมากๆเลย
ฮะ
ขอบคุณการศึกษาขอบคุณอาจารย์ ขอบคุณอธิการนะคะที่เปิดโอกาสให้กับเอ่อนักร้องลูกทุ่งคนหนึ่งที่ พอเข้ามาเรียนแล้วรู้สึกว่าเออเรารักการเรียนสิ่งที่เราไม่รู้พอเราได้มาเราไม่ได้มานั่งฟังอาจารย์หรือเอ่ออาจารย์หลายๆท่านและศาสตราจารย์หลายๆท่านที่มาให้ความรู้กับเราเนี่ย อีกมุมหนึ่งที่เราไม่รู้แล้วเราได้รู้จริงๆพี่ไก่คะ
อืมอันนี้แหละสุดยอดค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนที่กลัวว่าจะแก่เกินเรียนไม่มีไม่มีคำนั้นจริงๆมาเถอะค่ะมาเรียนกันนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ไม่มี
ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ
สวัสดีครับ ผมครูบอยนะครับ นายสมพงษ์คำแก้ว จบคณะรัฐศาสตร์ ปริญญาตรีเอ้ยปริญญาโทครับผม ก็เป็นนิสิตนี้ตั้งแต่ปริญญาตรีมาด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะครับ ก็ได้บุญบารมีจากคุณฮายอภพรนครสวรรค์ได้ชัก
ลากเด็กๆลาก
ลากเด็กๆมา
ชัก
เด็กๆทุกคนมาเรียน
ได้
เรียน
หมดเลย
ชักจูงกันเข้ามา
อืม
แล้วก็วันนี้ประสบความสำเร็จในชีวิตวันนี้ภูมิใจที่ในที่สุด
เขาดีใจมาก
แล้วก็อยากจะชักชวนทุกคน
ค่ะ
ให้มองให้เล็งหา สมมติว่ามีญาติพี่น้องอยากจะศึกษาต่อ
อ่าฮะ
ลองพิจารณามหาลัยแห่งนี้ครับ
อบอุ่นมากอบอุ่นมาก
กรุงเทพธนบุรีดู มีอะไรมากกว่าที่คุณคิด และให้อะไรในชีวิตมากกว่าที่คุณใฝ่ฝันขอฝากมหาลัยแห่งนี้
อ่ะ กรุงเทพ
ในอ้อมอกใจของทุกคนนะครับขอบคุณครับ
ใน ค่ะ
สวัสดีครับผมโฟกัสกิติคุณ เอ เอฟ สิบสอง นะครับผมก็เอ่อเป็นนักศึกษาปริญญาโทนะครับผมก็จบแล้วนะครับรุ่นเรียนกับพี่บอยเลยนะครับเจ้าสัวสิบนะครับผมก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆก็ขอบคุณมหาลัยนะครับที่ให้โอกาสผมมาเรียนในครั้งนี้ครับ
อ่า ค่ะ ค่ะต้อยต้อย
สวัสดีค่ะวันเพชรเดชเดชาค่ะต้อยนะคะ เป็นเลขาแม่ฮายค่ะ ได้มีวันนี้เพราะว่ามีแม่ให้โอกาสนะคะแล้วก็อธิการท่านอธิการบดีกรุงมหาลัยกรุงเทพธนบุรีแล้วก็ท่านรองดาบอะค่ะที่ให้โอกาส แล้วก็ขอขอบคุณโอกาสนี้สำหรับสำหรับเด็กน้อยคนนี้นะคะขอบคุณค่ะ
เป็นที่รักของทุกคน
อ่า
อ่าสวัสดีครับผมไม้เอกสันติภาพทองระยานะครับผมผมก็ได้มีโอกาสนะครับมาที่รั้วของมหาวิทยาลัยเอ่อกรุงเทพธนบุรีนะครับผมได้จบเอ่อมหาบัณฑิตแล้วนะครับคณะรัฐศาสตร์สาขารัฐประศาสนศาสตร์นะครับผมครั้งแรกนะครับในความรู้สึกของผมนะครับในการก้าวมาเป็นครอบครัวของเอ่อ บี ที ยู เนี่ยรู้สึกว่าอบอุ่นมาก
อืม
แล้วก็ที่สำคัญคือการเรียนการสอนนะเขาต้องบอกได้เลยว่าหลักสูตรเข้มข้นมากแล้วก็เป็นกันเองคือเรารู้สึกว่าเราอบอุ่นจริงๆ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าใครอยากเรียนรัฐศาสตร์นะครับแนะนำเลยครับ
ค่ะ
บี ที ยู ครับผมมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะแอปเปิลกิรษาค่ะก็เป็นนักแสดงนะคะแล้วก็เป็นศิษย์ของมหา กรุงเทพธนบุรีด้วยค่ะแล้วก็วันนี้นะคะจบเป็นดุษฎีบัณฑิตนะคะปโทแล้วเขาก็ยินดีกับมหาบัณฑิตแล้วก็บัณฑิตทุกท่านด้วยค่ะ
เย
เย
้
้
ค่ะ
นะคะ
ครับ
เหงื่อแตก
ก็อยากจะบอกทุกๆท่านนะครับนักศึกษาใหม่นักศึกษาเก่าทุกท่านว่าการเรียนไม่มีที่สิ้นสุด
อืม
เรียนในสิ่งที่คุณรักแล้วคุณจะทำให้ความรักที่การเรียนคุณนั้นประสบความสำเร็จจะไม่ให้ย่อยยับไปคามือคุณ
ค่ะ
ยังไงคุณก็ต้องประคับประคองให้สำเร็จไปสู่ชีวิตคุณครับ
ค่ะ
ค่ะ
ใช่เจ๊ไก่ทำได้
insert ค่ะ insert ค่ะ